นี่เสร็จแล้วโอ้ยน้ำจิ้มเผ็ดเกินเพื่อนๆน้ำจิ้มอร่อยอยู่เผ็ดเกิน เผ็ดเผ็ด ทำเองเผ็ดเองเดี๋ยวจะลองชิมปูหน่อยแต่ว่ามันร้อนอยู่แล้วก่อน ลูกชายยายกินคนเดียวเลยนี่ ส่องไผ่เก็บผักอีกแล้วเยตาเอ้ย เก็บตอนกลางวันมันเหี่ยว เออเก็บตอนนี้แหละกินสดๆอร่อยดี เก็บแล้วกินเลย นี่เดี๋ยวจะเก็บแล้วจะไปทำทูน่าสลัดให้พี่เมิน เออ เดี๋ยวเราจะกิน ไอ้นั่น หอยแมงภู่ ซื้อหอยแมงภู่มา ไม่ได้ซื้อมาหรอกเขามาส่ง เขาสั่งมาเป็นลังๆอย่างนี้เขาก็โพสต์ขายยายซื้อบ่อยหอยแมงภู่น่ะ กุ้งซื้อไว้เอามาแช่ไว้ไม่อร่อยมันมันถ้าซื้อกินตอนนั้นมันสดอยู่ กุ้งอะแต่ว่าถ้า เอามาแช่แข็งไว้มันไม่อร่อย วันนี้ยายได้ปูกับ ได้ปูกับไอ้นั่น ได้ปูกับหอยแมงภู่ อันนี้พี่เมินจะกินสลัดกับ ไอ้ทูน่า แค่นี้แหละ ไปเอาไอ้นั่นก่อน ไปเอาผักชีกับ ผักชีลาว เพื่อนก็ทักแชทมาเยตะเอ้ย เก็บผักด้วยคุย ทักแชทกับเพื่อนด้วย ของยายเกริ่นโอ้รดน้ำทุกวันมันยังดินแห้งๆเลยโอ้ ทำไมมันขนาดนี้อ่ะ ดูดิขนาดรดทุกวันไม่น่านะผักมันไม่สวย ไปพอ เพื่อนก็เพื่อนก็แชทมา <laughs> ทำอาโวคาโดสลัดให้พี่หมุนกิน บีบมะนาว อีกลูกหนึ่งยังไม่ค่อยเละเท่าไหร่ ใส่หอม ใส่มะนาว ใส่เกลือใส่พริกไทยแค่นั้นแหละเพื่อน แล้วก็ทูน่าสลัด กินสลัดสลัดมันสุกพอดีไงนี่ซื้อมามันนั้น ไว้ทาขนมปังกินก็ได้เนี่ย ลูกหนึ่งเละลูกหนึ่งไม่เละ อืม มันมัน อร่อย อันนี้จะทำทูน่าสลัดนะคะ อืมน้ำเยอะแท้อันนี้ อืม บีบใส่เกลือนิดนึง บีบมะนาวใส่นิดนึง เสร็จ เดี๋ยวหั่นผักใส่ก่อน เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ นี่แฟนยายกินแค่นี้แหละ ส่วนยายเดี๋ยวจะ นึ่งหอยแมงภู่นะคะ ซื้อหอยแมงภู่มา นี่ยายจะนึ่งหอยเนี่ย ปูร้อยหนึ่งได้กี่ตัวตัวเล็กๆเนี่ย หอยร้อยหนึ่งแต่หอยเคยซื้อมันสดดีก็เลยซื้อมาหลายรอบแล้ว แล้วยายจะเอาไปต้มแล้วจะตำน้ำจิ้มนี่ผักอันนี้มาจากบ้านยายพรโหระพาเดี๋ยวล้างหอยก่อน ไม่มีที่นึ่งยายต้มเอานั่นแหละปูก็จะต้มมาเลยทำน้ำจิ้ม ดูแฟนยายกินหมดแล้วไม่หมดหรอกแกเทรวมกันแช่ตู้ไว้ ใช่ไม่มีที่นึ่งยายก็จะต้มเอาอย่างนี้แหละ ต้มไว้ก็ไปตำน้ำจิ้มกัน นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆมันก็ตัวอ้วนดีได้นี่ ยายชิมดูแล้วนี่ รอลูกชาย เดี๋ยวลูกชายมาเอาไปกินยายก็ชิม นี่เสร็จแล้วโอ้ยน้ำจิ้มเผ็ดเกินเพื่อนๆน้ำจิ้มอร่อยอยู่เผ็ดเกิน เผ็ดเผ็ด ทำเองเผ็ดเองเดี๋ยวจะลองชิมปูหน่อยแต่ว่ามันร้อนอยู่แล้วก่อน ลูกชายยายกินคนเดียวเลยนี่